เบิ่งมัน
แม่น้องไผบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเด้
มื้อนี้ละมื้อแรกเลยละ
ครั้งแรก
ในชีวิตบ่แม่นหยังได้พี่น้องเพิ่นได้นาฬิกาใหม่
ได้นาฬิกาไม่แย่ง
อ้างกันสองคน ยินบ่าวว่าบ่าวเอียสิมาย่อมก็ย่อมผมไว้นาฬิกาก็ซื้อไว้เหลือแต่รองเท้าขัดมันยังวะ
มีมีสามชนิด
มือล้างแล้วเลย
ดังแล้วเลยจ้า
แล้วแล้วแล้ว
เออพี่น้อง
เยี่ยมหมด
โอ้โห
น้ำสิบกแล้วบ่นี่ น้ำบกแล้วจ้ะ สิได้ซิมมื้อนี้ล่ะต้มโคกจ้ะ
พี่น้องเอ้ยเปื่อยดีครับ
เฮ้ย
ออกสีหวานๆจังหน่อยพี่น้อง
แซ่บบ่
แซ่บ
สวัสดีจ้าแม่น้องวันศิลป์อิสานบ้านดงน้อยจ้า บอกผักเกษตรสิตำบักหุ่งพี่น้อง
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีช่วงสีบ๊ายบายครับพี่น้อง
แล้วมื้อนี้เรามีเมนูพิเศษเด้เราบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยเด้พี่น้อง
นี่ ครั้งแรกครับพี่น้องของช่องครับนี่
ไก่เด้พี่น้อง
ไก่ไก่ไก่ครับ
น่องน่องไก่แม่ปุ้ย
โอ้ขาตุ๋ยมัน
น่องติดสะโพกแม่ปุ้ยมีหาน่องพุ่นเด้
โอ้ แม่น้ำมันเท่ากว่าติด
สิเอามาเฮ็ดเมนู อ่า
ต้มโคกบ่
ไก่ไก่ต้มโคก
อ่าจัดไปครับที่เป็นต้มโคกก็จะเป็นต้มยังพี่น้องเลย
ต้มเป๊ปซี่ต้มโคก
อ่ะดื่มกันเรื่อยๆครับ
มีหาน่องจ้ะ
อืม
เดี๋ยวสิไปเก็บ
อ่ะเดี๋ยวไปเก็บผักกัน
เก็บผักเก็บวัตถุดิบเครื่องปรุงเครื่องแต่งถ้ามาหมักจ้ะเดี๋ยวรอทีมงานกันเด้อพี่น้อง
ป๊าดพี่น้องมึงฝนตกค่ำครับลูกเขาเกิดพี่น้องเอ้ยเขียวอามตามอยู่พี่พี่น้อง โอ้ยตะปอยงัวใส่ดีแต่พี่น้องมึงไง เขียวอามตามอยู่พี่น้อง ลูกเขาเด้อพี่น้องนี่เพราะแม่นว่านไหมครับ ฝน เขียว
จ้าสวัสดีจ้า มาเจ็บผัก มาจับผักเด้อจ้า
นี่พี่น้องเอ้ยผักซี่กินครับ
อัน อันนี้ผักที่กินเอากาแฟมาจากไหนลูก
เอากาแฟมาจังไดกาแฟ
อย่าเหยียบผักอีพอ
โอ้ยมาจังไดบุพี่น้องเอ้ยนี่
โอ้ยเนาะ เอาเอาหากไปเฮ็ดอันน้ำจิ้ม
อืม
มาจังไดบุ
หากคือบ่ได้ได้แต่กระดุนมันเถอะพี่ตัว
อันมันแกน
มาดินแจน
ดินแกนบ่ปุ้ย
เอาสิบ่ได้เสียมาซอเอาพุ่นบ่
บ่เฮากับ
ป้าผักกาดเสียกินบ่ทันพี่น้องเอ้ยต้นบักใหญ่
เฮากับ อันนี่พ่อละล่ะไปเฮาไปเอาสลัดแหมมากินกับอันนั่นไป
ไปตื้มกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
กาแฟไปใส่ไหลหลายนะ อุ้ยพ่อบ่เมียว่าลูกมา
ป้าดงามคักพี่น้องเอ้ยสลัด
ผักสลัดเด้อจาน
โอ้นี่ละเอาเบี้ยมานำแม่มาสินครับพี่น้อง
กิน กินกินกับหยังกะแซ่บ
แม่น ก็แต่มีแนวกินกับ
แม่นกินกับหยังกะแซ่บมืดกรอบ
นี่พี่น้อง
กรอบกรอบซะแล้วจ้ะ
อันนี้ผักกาดแซ่ใหญ่เด้อพี่น้องนี่
ผักกาดแซ่
พร้อมหอมบัวหอมบัวใหญ่
เรื่องเสียก็ไปขั้นสม
ที่ผักกาดแซ่ใหญ่พี่น้องได้เสียลาดฟ้าที่พี่น้อง ถ้าพูดกับบักทั่ว
ตัวก็ไม่เป็นหน่วย
โอ้เอาเปียงมีตู้หลายแล้วพุ่น
<laughs>
แม่มมื้อนี้เอาเอาโลดบ่ได้ซื้อดอกพี่น้องเอ้ย
ผักหลายๆแล้วมันจังอัน
จังแซ่บ
แม่นเอาหมดแดง
เอา ตัดไป
เอา
ผักสุกแล้วมีตู้
ฮะ
ฮอนแล่นบ่นี่
มันแล่นไหนมันว่าเจียเจียก่อนว่าปุ้ย
โอ้เลี้ยงหุ้ยๆแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ย หา
ทั่วผู้เจ็บแล้วก็เจ็บอีกก็เกิดขึ้นมาอีกโอ้มีหนทางหมดแดง
โอ้ยมาอยู่นำกันล่ะแม่ตัว ตัวผู้อ่อนๆครับพี่น้องไปหาโป๊ะยำตัวตัวตัวก็สิเข้าตาซะเนาะ
นอน
หน่วยใหญ่พี่น้อง
นั่นแน่นี่แน่ตื้มกัน
แม่น
ไปว่าปุ๋ยเฮา ปุ่นเต็มกำมือคือ
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
อ่าพี่น้อง
เสียงเจ้าเจ้ามาหอดแล้วแม่น้องไอ้แม่น้องไผ่
เสียงอีหยังวะบู๊บิ๊กไบพี่น้องเอ้ย ว่าน่ะ มันสงสัยสิมากินอันไก่ต้มโค้กกับเฮาบ่ พี่น้องเอ้ยโอ
โอ้มันเป็นคาราวาน
มัน้สิกินเป็นบ่ล่ะ
ควร
ไก่ต้มโค้กพะนะพี่น้องบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
โอ้เบิ่ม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 มากพี่น้อง
บ่เคยกินจักเที่ย
อ่าลองเบิ่งมื้อนี้ล่ะ
แม่น้องไผ่บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเด้มื้อนี้
มื้อนี้ละมื้อแรกเลยล่ะ
มื้อนี้มื้อแรก
ครั้งแรก
ในชีวิตแม่นบ่
ในชีวิตเลยล่ะ
แม่นจ้ะ
อ้าว
แม่น
บ่เคย
เบิ่
บ่เคยต้มจักเทื่อ
กินพร้อม
โอ้ย
เคยต้มแต่น้ำปลานะหยา
เตียงไว้ในหน้าเหลี่ยมตานาฬิกาวะ
โลเท่าใดนี่แม่วันศิลป์
อืม
โลละแปดสิบจ้ะ
เอาก็บ่แพงจ้ะเนาะจัก
แม่น
โลละแปดสิบบาทโลโลสี่บ่โลสี่
โลเนี่ย
นั่นเด้
ขีดนะ
น่ะ
โอ้โลสี่ขีด
ร้อยยี่สิบเจ็ดบาท
ยาว่ามันสี่ร้อยเก้าสิบ
<laughs>
หก
อันถามเนี่ยไปได้มาแต่ไส
ตกใจหมดเด้อ
หนึ่งจุด ฮะ
สองเจ็ด
อันนั้นแหม่อยู่แขนแหม่ของใจวะ
อ๋อ
ซื้อคักๆน่ะ
ซื้อเอาจ้ะ
จักบาทแล้วน่ะ
เดี๋ยวเห็นเห็นหูบ่
สองร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราสิอ้างอยู่
งามบ่บ้าปุ้ย
ผู้ใดอยากโชว์
โอ้ ยอยากอ้าง
โอ
อันอัน้ลูก <laughs> ลูกเอาให้อันเนี้ย <laughs> ลูกเอาให้
เนี่ย อันเมื่อวานไปไสเมื่อวาน
ซื้อ
แม่แม่กันสิไปใส่อันจังซั่นเอานี่เอาพุ่นนะ
โอ้ยมันก็มันก็บ่เข้ากับหน้าตาอุบาทเนาะ
อันอันก้อนสีชมพูเด้
สีชมพูแล้วเบิ่งมันคนกับนาฬิกานะพี่น้องเอ้ย
ลูก ลูกใส่ก็เอาแม่เอานี่เอาพุ่นนะ
อืม
ประตูประตูท่วงรอบนึงละเด้
วางใด
คือได้ใส่นาฬิกางามแต่พะนะ
เบ้
แน่
ยอ่ะ ขนาด
ใส่ได้จังมือบ่
ขนาด
บ่ได้ใส่ดอกพี่น้อง
ขนาดนาฬิกาบ่แม่นเทิงย้อมผมไว้ท่าเทิงใส่
พากันไปอยากใส่
นั่ง
นาฬิกาไว้ท่า
ใส่ได้กาไป
นั่ง
เอา
จ้า
แย่งคอมือเจ้าของ
เห็นไหมเราไปใส่ก็เลย
เบ้ ย
น้องไอ้ก็เลยเอาให้
มาบ่น้อบ่าวแอนเนี่ยนาฬิกาก็ซื้อไว้ท่าแล้วย้อมผมก็ย้อมแล้ว ยายข้อยบ่ได้ไปดอกเดือนนี้ปฏิว่าเด้อ
บ่มาเฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้พี่น้อง
เอาไปหาตัว
ไปหา
เตี้ยวางซั่นติ
ไปตัวว่าแม่ก็ไป
ไหนสิยากหยัง
บ่มาก็ขึ้นรถไปเองเนาะ
ตอนแล้ว อ่ะรอเบิ่งครับทีมงานกำลังเฮ็ดไข่ไก่ต้มโค้กเด้อพี่
ไก่
ไก่
น้องเด้อ
ไก่ต้มโคกแต่ว่าโคกเฮาท่านมี
ต้มโค้กจ้ะ
แม่นลอง
สิใส่ไผหนอ
ลองเบิ่งครับ
ใส่
ใส่วัยรุ่น
พ่อใหญ่รุ่นให้พ่อใหญ่รุ่นมาก่อน
อืม
ใส่เราไปซื้อโคก
อ่าอย่าเอาคุกมาเด้อล่ะ
อันยาวคกมาเด้อต้มใส่คกบ่ได้เด้
น้ำโคกน้ำโคกจ้ะ
เออหาลองเบิ่งพี่น้อง
เอาสิว่าไก่ไก่ต้มต้มโคกเอา เอาอันต้มโคกแนวใดเนาะแล้วสิว่าเด้
เออ
โคกเด้อสระโอกเด้อ
เอาลองเบิ่งครับพี่น้องสิกินได้บ่ได้อยู่กับทีมงานเด้อพี่น้องโปรดติดตามตอนต่อไปสละล่ะ
จะสิกินได้บ่ได้ครั้งแรกล่ะแม่น้องไผสิเฮ็ดสู่กินจ้ะ
เออ พี่น้องได้มาไม่ตุกกับมาลาออกมันขาวสะอาดครับพี่น้องปราศจากจากขี้ดินและขี้
แต่
ข้นสาเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าเราอยากแก่จักหน่อยหาก
เออบ่เป็นหยังนะนะยิ่งแก่ยิ่งหอมเพิ่นว่าอืมเห็นว่าบักพร้าวเพิ่นว่ายิ่งแก่ยิ่งมันเพิ่นว่า
<laughs> เออเออ เออ
เอา
อืม
แม่น
ไปเสีย
ล้างออกดีๆ
เดี๋ยวล้างล้างสะอาดสะอาดก่อนเด้อจ้ะ
อืม
ลูบลูบขี้ดินออกให้มันเกลี้ยงเกลี้ยงก่อน
แม่นจั่งซั้นล่ะมันแก่แล้วมันนั่นหอมไอ้ตู้
อืมเดี๋ยวล้าง
แต่บักพร้าวก็ยิ่งแก่ยิ่งมันเพิ่นว่า
ล้างให้ล้างสะอาดก่อนเด้อจ้ะ
อืม
หากขาว
จักน้องแม่น้องไผ
อ่าจ้ะ
ห้าจ้ะ
โอ
แม่วันศิลป์เป็น้ผู้ไปซื้อ
อ้าวบาดนี้
ไปอัน
ปวด
อันเจียวออกจักหน่อย
ย่างวัดตลาดก็บ่มี
มาปุ๋ย
เดี๋ยวไปได้อยู่ ซี พี พุ่นเด้อพี่น้อง
ไปได้อยู่ในซีพี
แม่น
อืม
หาได้หม้องใดก็เอาครับว่าแต่เป็นตาแซ่บ
มันได้อยู่แล้วตัด
บ่ ซีพีว่าปีนี่ล่ะ
อ่าใกล้ๆบ้านๆเฮานี่ล่ะพี่น้อง
เพราะว่าเราไปสวยเด้ไปสวยมันเลยบ่มีคันไปแต่เช้านี่ก็
มื้อนี้กินไก่ซีพีเด้
ก็สิ
แน่
มาปุ๋ย
ได้อยู่
ลองเบิ่งกันแล้ว
บ่แม่นไก่ บ้าน
ไปอั่น นำอันในตลาดก็มีอยู่เด้คันไปแต่เช้าแต่ว่า
มันหมด
มันหมด
หมดแล้วก็บ่ยังนี่เนาะแต่เก่า
บ่มีเด้
เอาคัน
บ่มีฮอดแม่ค้า
อืม เว้าเป็นแต่ตลาดล่างแต่พี่น้องเด้อ
หมดเวลาไป แม่น
ตัวนี้รุ่นมาง่ายบ่ล่ะ
อ่ะล้างออกมาสะอาดสะอาดครับพี่น้องมื้อนี้
ล้างออกจ้ะ
อ่าลงไป คั่นเกลือแล้วก็มาล้างออกครับโอ้ยตายน้ำซะเนาะนาฬิกามุมมือบ่เนาะนี่
กันน้ำอยู่เด้
กันน้ำออกกันบ่
สองร้อยห้าสิบนี่กันน้ำเด้
โอ้เอาลองเบิ่งออกบ่ออกก็บ่จักมื้อนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
อัน สองร้อยบ่กันน้ำ ถ้าถ้าสี่ร้อยนั่นมีวันที่พร้อม
เอาปาโท
เลยเอาแค่กันน้ำก็พอ
เบิ่งเอาลองแช่น้ำมันก็น่าหันวางซั่น
บ่เหลว
แน่เอากันน้ำออกบ่ได้เด้นี่ข้อยว่า
สิแช่จั่งใด
นะลองเบิ่งครับพี่น้อง
ย้านย้านมัน
พอถ่วงเปิบเศร้าล่างปั๊บไปจันนาฬิกางาม
จักโมงแล้วน้อ
เนี่ยห้วยคือสิว่าจั่งซั่นโอ้ยเอากำลังก็เอาละพี่น้อง
เสื้อไอ้น้ำโค้กจะขวดได้ไงบ้ง ใช่ล่ะ แม่แม่ไอ้น้ำโค้กอย่างนี้ลูกจะขวดแน่นี่ โอ้ขวดใหญ่ตัวนี้
ขวดจักบาทไหมไง
ขวดจักบาท สามสิบโอ้ยพอดีตัวกัน
ไว้พอดี
ก็ต้องทอดกันสามสิบบาท
สามสิบจะได้
นี่
เอาขวดใหญ่มันก็เอาขวดใหญ่มันก็ใหญ่แหละแต่ว่าขวดน้อยมันน้อยกว่านี้
โน
แต่เก่าแม่นอ่ยู่พุ่นก็คือกัน
เออ
กันขวดน้อยๆก็นี่อีกเด้ โอ้กับพ่อมันนั่นละ
อันวะ
เอาข่อยสามสิบเก้าเลย
บ่ายสองสามสิบห้าแล้วตอนเนี้ย
บ่าย บ่ายสองบ่ายสองเราคือเบิ่งเหลียวเบิ่งเวลาพร้อมเนี่ยเบิ่งเบิ่งเห็นบ่ายสองเราบ่
เดี๋ยวมันตะเวน
บวกลบคูณหารกันเวลากับพี่ตะเวนปักเข่าๆอยู่ว่าเด้เนาะ
พ่อสิบนาทีเบิ่งอีก
เออ
บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเพิ่นได้นาฬิกาใหม่
สมควรเบิ่งใน ในนาฬิกา
ได้นาฬิกา
อ้างกัน
ไหม
ไม่
สองคน
เที่ยวเบิ่งอยู่นี่
แย่ง
อืม
เอาแต่ว่าตรงกัน
แย่งข้อมือเจ้าของแหม
เบิ่ง
ถือใจหลายเนาะ
เหลี่ยมยกยกเดี๋ยวที่
นี่
ตรงกัน
ยินวานยินว่าวัยรุ่นเบายินว่าว่าบ่าวเอียสิมาย้อมก็ย้อมผมไว้นาฬิกาก็ซื้อไว้
ยังก็ ซื้อนาฬิกา
เหลือแต่รองเท้าขัดมันยังว่า
ฝังเพชรอย่างดีตัวนี้ไหม
รองเท้าว่าท่านได้อยู่
ว้าย จังว่ากันน้ำได้บ่ก็ว่าโยนลงสาลงมือมันกันน้ำได้บ่ซั่นดอก
กันเขาได้กันออกบ่ได้
เพิ่นว่ากันน้ำได้
มันนี่ปูขึ้นมาอยู่แต่
จักว่ามันกำนัน
โอ้
สีใหม่ๆ
บ่เห็นเสียอยู่หั่นพอดีเสียหมู่อื่นมันเปลี่ยนเปลี่ยนก็เลยอั่นนุ่งพื้นนี้ก็น่าสนใจ
มึง
พอดีก็หมู่ท่วง
เราสิไปออกงานทางไหน
ที่แต่เพิ่นเห็นหมู่อันได้ใหม่
นาฬิกาไป
แล้วก็ใส่ใหม่คือ
ไม่คือหมู่ล่ะ
แต่จะหลงไปใส่รองเท้าขัดมันเด้อ
ครับคนเดียวเตี้ย
ว่ายเขาว่ามันสอสอยกมือรับอยู่เด้อเนี่ย
ใกล้ปีใหม่แล้วเฮาก็
อืม
ช่วงช่วงนี้น้อยก็ลองเริ่มหาเสียงจะน้อย
หาแนวใหม่ๆให้เจ้าของ
แม่น
ดอกหาเสียงดอก
อันหวัดดีพี่น้องไว้ก่อนเหรอ
ฝาก โอ้สวัสดีตัวสวัสดีครับ
แน่จังซั่นแล้ว เว้าเรื่องบุ้ย
น้ำโคก ไปนอนใส่
เบอร์เก้าเบอร์เก้าพี่น้อง
ประมาณนั้น
ว่าได้ไปซื้อน้ำโคกสิว่างั้น
เออ
ไปอยู่
ซื้อแล้วแต่เรื่องเราเรื่องหวัดดี
อ๋อ
เริ่ม
อืม
บ่เป็นหยังดอก
เราเราเฝ้าไปหาเสียง
เนี่ยเนี่ยฝากไปหาเสียง
เอาตามเครื่องเดี๋ยวแม่ยังไปสิ
เอา โชว์ฝีมือ
โอ้ฝีมือ
มาเด้อมาเด้อมาท่านกับท่าน
ส่วนนาฬิกาพร้อม
ต้ม
เด้อ
เออ นี่พี่น้อง
ซอยอันหากผักชีกินเด้อจ้ะหาก
ตอนใหญ่ๆก็ได้
ผักชีป้อมสิตำจ้ะ
นี่พี่น้องผักผักชี พร้อมกระเทียมครับ ปักลงไปพี่น้อง นี่เอาวะเสียงคอกโคก็ไม่ตะแทกครับ
อันนี้อัน
พริกไทยดำ
พริกไทยดำแล้วก็กระเทียม
นะ
กระเทียมบ่เอาหมดดอกเด้อจ้ะเอา
จงมา
ครึ่ง
จงมาจากการสมมันบ่
บ่
ตำบักหุ่ง
เอาอย่าต้มใส่เลย
อ่า
โอเคพี่น้อง
ตำบักหุ่งโอ้ย ตำบักหุ่ง
ตอนลงเลย
มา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 
นี่พี่น้องลงมาแล้วโอ้ยขาขาวขาวขาวอวบๆครับพี่น้องบาดนี้
สีสันพร้อมเหรอ
มักบ่บ่ปุ๋ย
ห่วยมากแล้วเอาขาอวบๆนั่นแล้วก็สูดำดีบ่ได้ดอก
เอา อืม
ดำดีสีบ่ตกขาวสกปรกคบบ่ได้พี่น้อง
เรา ก่อนกำลังสิอ้าปาก
เว้าลัดไว้ก่อน
บ่เหลียวเบิ่งหน้าสิ
อืม
อยู่ดำดีบ่ได้รู้
ห่วย
สู้แม่มันสินบ่ได้ดอก
มาขาวๆไปหาเอาไหม
อ๋อเว้าเรื่องนาฬิกาพี่ให้แม่นเฮาสิไปซื้อเอามาอีกทีนาฬิกา
สีดำ มักสีดำๆนี่ติ
นี่พี่น้อง อาสิลองเบิ่งสูตรนี้ครับพี่น้องบ่ทันเคยเฮ็ดจักเที่ยปานนะแม่น้องไผว่าครั้งแรกในชีวิตเราเลยปะนะ
ครั้งแรก
อ้าว
ชีวิต
อืม
ชีวิตทุกชีวิตอยู่นี่ล่ะ
อีหลี
อืม
เพราะท่านได้เคยกินจักเที่ย
บ่เคยต้มโคกจักเที่ย
มื้อนี้ล่ะ
อุ่นพี่น้องเด้อ ว่าสิสุมเงาคา
เป็นคนดังมื้อนี้จ้ะ แม่น้องไอเป็นคนดัง
เพิ่นมื้อวานเราได้สีชมพูลูกชายเห็นรับบ่ได้เราเลยเปลี่ยนอันใหม่ให้ บ่เข้ากับหน้าตาจักเม็ดก็สิว่าเนาะลูกชายเนาะ
อาเสียแม่ป้อมเอาตัวนี้นะ
อ้าว
บ่ปุ้ยเราสิไปเที่ยวสกายวอล์กเมืองเลย
แม่ อ่ะ
ป้าทั่ว
ไปไปบ่บ้าปุ้ยสิได้ไปเที่ยวสกายบอกไป
เราเลยไปอันอันชวนแม่น้องไผไปตลาดนัดหาซื้อชุดไปเที่ยวเด้น่ะมาเมื่อวาน
โอ้ โอ้ยได้สูทแบบใดสิงคโปร์บ่
ได้อัน ได้กระโปรง
ลูกว่าเอานี่ละแม่คนละ
ได้เสื้อได้
อืม
ลูกไส้
หยังเพิ่นได้ครบหมดเด้
ลูกไส้
อ้าวสิไปเมื่อใดฮินี่
ได้นาฬิกาพร้อม
โอ้ยวันที่
เพิ่นเพิ่นจัดนำเที่ยวบ่
สิบ
อสม
เนียนก็จัดเอาเองนี่แหละก็
อสม
เอาไปตลอดปลอดภัยแล้วยาคุณพระ
ออกเงินกันเองนี่แหละพี่น้อง
บ่อันนั้นอสมแหมเขาเจ้าจัดแม่นบ่
คุณเจ้ารักษา
แม่น
อ๋อ
เงินเจ้าของนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอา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 ตลอด
อ้าว
เงิน
ปลอดภัยตลอด
อืม
เจ้าของ
เอาแนวมาฝากแหน่เด้อ
คุณพระรักษาเด้อยา
เอาหยังออกมา
ข้าวแก้ว
บักพร้าวแก้ว
แม่นเมี่ยงเลยก็คือสัญลักษณ์มะพร้าวแก้ว
อืม
อยากยังต้น
แกงหยังก่อน
แจ้งคุดคู่
แกงคุดขู่เป็นไงเนาะแกงคุดขู่บ่เคยไปเทื่อดอกพี่น้องเลย
สกายวอล์ก
ไปแล้วไปแล้วแม่ตู้ไปแล้ว
แม่นบ่แม่ตุ
แม่นแม่ตู้ไปอันแกงคุดคู่แม่นบ่ไปรุ่น
แมนแมน
อาปาดอุ่นธรรมดาแต่ตุ่มหูแต่ละคนนี่โอ้ ยก็แม่นท้องคำขาวทางนี้ก็เลยบาดนี่ไม่ได้มันจะใส่ตุ้มหูไม่ใช่ตัว
ยังบ่เปิด
ตุ้มหู
โอ้ตุ่มหูอันย่านหูอันก็เลยเอามาใส่ไว้
เนี่ย โบ้ย แต่ละคนเนี่ยเขาจะเขาไปหาสื่อหยังมาใส่เนาะขันว่าจังสัน
อันก็บ่ยากเด้เพราะยังรุ่นเราเป็นคนสร้างเจาะหูเด้น่ะ
โอ้นั่นน่ะ โอ้คืออยู่ดอกใส่สูทนี่ไปยังคือครับ
นัดตัว
นี่ละเด็กน้อยไปวงใดให้เป็นแถบ
เขาปู
เด็กน้อยแลนลี่
คอยถือจ้างเจ็ดบาทเลยสี่หู
ตะเกียบ
คอยจำได้เลยคนแล่นอ้อมเฮียนบัดจ้างคอยเจ็ดบาทคอยนั่งที่รีทั้งไห้
ไปว่าอยู่มัน
ว่าสาว
ไปว่าอยู่มันไปเรียนมันหัวไฟลูกเอิ้นอีน้อยๆมันลูกผู้ใดมันคือให้ได้ให้ดีแต่ซั่นดอก
เป็นผู้นี้
แล่นอ้อมเฮียนอยู่
เออ ตะกี้เพิ่นเอาฝายเนาะอัดไหม
เอามา
แต่ไปรุ่น
อันของไม้ตู้เป็นเป็นเงินชนิดบาง
เอาแล้วไป
บ่ทันแล้ว
นี่พี่น้อง
สิอันแม่น้องไผสิคั่นใส่ไก่
ไปเดือดแล้ว
นะ
ก่อน
มาเด้อสร้างจอหูมาทางพี่บาดนี้
แม่น้ำโคกใส่ติบัดนี้
อืม อ๋อ
เดี๋ยวคั่นคั่น
โอ้ยเตรียมเสียบ
ท่าน
ยอง
สมุนไพรใส่ก่อน
เออ
โอ้ยใจหลังเลย
มีมีสามชนิด
มือล้างแล้วเลย
ดังแล้วเลยจ้า
กระเทียม
แล้วแล้วเลอ
เออ
ล่างแล้วเลอแล้วอะ
อืมอ่ะว่าเป็นหยังจัดไป
ลิ้นพันกันวังหันนะ
แน่ได้นั้นเอ๊ะ
ย่านเมาปุยอันญาติ
หยัดเว้า
หยาดเบ้า
อ๋อบัดนี้แซ่บก็แซ่บอยู่ที่พูด
เดี๋ยวคั่นสมุนไพรเข้าเนื้อกันจ้ะ
ตำเคียงนี่ล่ะเนาะ
โอ้
บ้านๆเฮานี่ล่ะพี่น้อง
มีน้ำปูน้ำปลาใส่ยังเม็ดบ่นี่
บ่ใส่บ่ปุ๋ยโคกล้วนๆ
เจ้ฮะ โคกล้วนๆลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ลองเบิ่งว่ามันสิออกรสชาติใด
แม่น
มันคือโคกเลยเนาะ
ลงไปแล้วครับชิ้นหนึ่ง สองชิ้นครับ
คือฝนตก
สาม
สามชิ้นครับ
เจ้าหนูน้อยแล่นไปแซวเซี่ยวมองว่ามันมันเหียงจะ
สี่ชิ้น
คิดจะโจกยังไงบ่
ห้าชิ้น
อ้าวว่ะ แล่นไปฉันมาร่มบือบือมาโว้ย หนูก็ตื่นพ้นเลย
นี่
อืม
แม่นล่มบ่ล่ะ
มือล้างสะอาดแล้วจ้ะ
มาร่มมันพายุมัน
อ่าจัดไป
แม่นอีหยัง
ความหนาว
นะ
ให้โคกให้แหน่
อืม
เอาแก้ว
ใส่หมด
ระวังนะพี่น้อง
มาปู
ขวด
เอาแจ่วมา เอาแจ่วมาจังหวัดจักหน่อยในเด้อ
แข็งใจ
น้ำแข็งใส่
บ่จงบ่จงใส่หมด
เอา
ใส่หมด
เดี๋ยวมันสิบ่พอพอนะ
เอ้ย
บ่พอก็
บ่จง
อืม
ไปซื้อมาใส่อีก
อ๋อ
แล้วพ่อเขาไม่ตัวเนาะ
ลงไป
อืมเป็นเห็ดจังสี่สิ
โอ้
มันท่วมรถหยัง
พี่น้อง เอ้ยสูซาขนาดเด้
นี่ท่วมเลยเพิ่นว่า
แต่ว่ามันได้ปวดจุกไว้ว่ามัน้ไม่ได้ไม่กิน
โอ ยจงได้จักคำได้จักแก้วได้บ่
บ่บ่จะว่าอันนั้นเฮาสิสุก
ที่
มันบ่เตรียมสูตร
จะจะว่าไก่เฮาสิบกเอิ้นสิสุก
จักหน่อยก็ดีเด้เนาะ
ลงไปลงไปอ๋อ
<laughs>
เอา
อยากก็อยาก
เอาอีนี่
เอา
โอ้ยเอามาเป็นกระใส
มาบัดนี้
นั่นดิ
ข้างเตา
จะเรียกตุนเนาะ
แซ่บ
เอา ยังเหลือได้กินอยู่
เอา ระวังเด้อนาฬิกาไม่ถือไฟร่วมเด้อกันไฟได้บ่
กันไฟบ่ได้
เอาปลาหมอ
กันน้ำได้
อืม
ปิดฝาหม้อไว้จ้ะ
ปัก เอาฟ้าหมอคือรูปลงกลางสั่น
เอาก็เป็น
จาก
เอา
สัน
คนระเบิดตัวนี้
โอเค
เอาเอาลงไปโลดเป็นหยัง
เอาพอเกิบคือใส่ได้แบบฟ้าหมอคือใส่บ่ได้คนละเบื่อ เดี๋ยวพี่น้องขอตรวจขออภัยครับจัดไม้ก่อน
แม่น้ำโขง
บุย
บ๊ายบาย
ปิดไว้คือเก่าเฮา
โอ้โห
ไปปิดไว้
ไก่เนื้อไก่แน่นต้องโคกสิ
อ่า
ลุ้นกันครับพี่น้องใจที่สองครับมันสีเหลืองมันสีดำมาครับทีมงานสู้กัน อ๋อพี่น้อง
อืม นั่นเริ่ม
อ๋
เริ่มออกสีน้ำตาลแล้วเด้
อ ไก่ดำเราเห็นบ่
บ่ดำมันสิออกน้ำตาล
ที่ เริ่มเลี้ยงบ่ อ๋อบาน
ปิดไว้จ้ะ เบิ่งอีกนะ
โอ้โห
โอ้ยน้ำสิบกแล้วตัวนี้
เลี้ยงแล้วพี่น้องบานนี่
เหลืองหุยหุย
พ่นน่ะ ความเชื่อสดกับพี่น้องนะ
ไป ตำบักหุ่งเลยบัดนี้
อุ๊อุ๊อะไรพี่น้องเลย อ่าตัวในการแล้วพี่น้อง
ปิดไว้คือเก่าจ้ะ
ตำหูครับพี่น้องทางพี่
พริกแห้งซึ่งพริกสดเอา
ใส่น้ำกันลงไป
พริกจาน
บักกอครับลงไป
กรอกลงไป
เขี่ยเขี่ยครับพี่น้องนี่ บักนาวครับ ไป นี่ ตาล
น้ำตาลเคี่ยวจ้ะ เคี่ยวเองกับมือ
ชูรสลงไป
ผง ชูรส
ปลาแดกครับลงไป ตัวมันจะไปไปเนี่ยครับพี่น้อง
หมดเลย
ปลาครับจักเล็กจักน้อยเด้อพี่น้องเลย
จักหน่อยหน่อยเดี๋ยวพ่อเพราะว่าน้ำปลาแดก แล้วนัวแล้ว
ปลากระสีครับ เบิ้งตูดลงไปพี่น้องเลย ตามด้วยตอนมะฮุงครับพี่น้อง บัวลงไป เนาะใส่กันครับพี่น้องมันตุกเล็กตุกเล็กตุกเล็ก อืม นะพี่น้องบาน ตำหุ่ง ลงไป
เป็นไดพี่น้องสีสัน
แดงครึ่งครึ่งแล้ว
จี๊ดจ๊าดบ่ ได้อยากได้จี๊ดจ๊าดจัดไป
สุดท้ายจ้ะน้ำบกแล้วจ้ะ
มาคือรายการนะพี่น้อง
โรยลงไป
เหลือน้ำไว้จักน้อยไว้ให้บ่าวปุ๋ยซิมก่อน
มือ
เป็นไดมันสิหวานคือโคกบ่
อ่ะพี่น้อง
ปะ
โอ้พี่น้องเลย
สิได้ซิมมื้อนี้ล่ะต้มโคกจ้ะ
อ่า
ได้ลองมื้อนี้ละ
จัดไป
แซ่บบ่แซ่บก็ได้
ต้มเค้ก
โอ้โห
อืม
พุ่นพี่น้อง
มีตู้ฟังบ่คักว่าต้มเค้กปะนะ ต้มมันได้ต้มเค้กวะนะ ได้ครับว่าต้มโคก เอายังใส่เนี่ยแหละเนาะบัดนี้ว่าที่เนาะต้มเค้กอะ
ครับ
หาจัดไปครับ
มาเด้อจ้ะเบิ่งแน่เนี่ย
ตำหุ่งรสจัดจ้านนะเด่น
ผักก็งามตำบักหุ่งก็แซ่บ ต้มไก่ต้มโคกก็ แซ่บบ่ผู้ใดซิม
แซ่บตัว
ไม่ซิมนี่ซะเถอะ
ผู้ซิม
อาซิม
ซิมตำหุ่งเลยเพิ่นเป็นตาได้ใจเลยแถมมึงดู
เอาวางใส่แล้ว
จี๊ดจ๊าดฟาดบึ้ม
โอ้โผดโพโลเนาะผักไม่อะไรไม่ตัว
ไม่ตู้ ว่าไก่ต้มเค้กแล้ววะ
เด้อ
อืม
ต้องเช็ค
สูตรสูตรไม่บัดนี้
หืม ไอ้ปุ๋ยเราเป็นผู้ซิมเด้
อืม
ตำบักหุ่ง
ใช่ปะ
เจ้
อืม เอาเนื้อไม่
แซ่บบ่ปู
พี่น้องเอ้ยเปื่อยดีครับ คนจดโอ้โห
เป็นไดไก่ต้มเค้ก
ฮ้อนเดียวที่
ฮ้อนแล้ว
ต้มโคก
น้องเอ้ยมาเด้อ
อื้อ
ออกสีหวานๆจังน้อยพี่น้อง
แซ่บบ่
แซ่บหอมนุ่มหวาน
บ่ได้ปรุงหยังเลยเด้
สุดยอดเลย
มาเด้อจ้ะ
สิ่งตำบักหุ่งโอดบ่ได้ดอก มันนัวไหม
จ้ะ ไก่
นุ่ม หวาน
ไก่ต้มเค้ก
แซ่บ
แซ่บบ่ปู
เขาเอิ้นไก่หยัง
ไก่ต้มโคก
อืม แซ่บอยู่
ยกโป้ให้
ต้มเค้กอ่ะมาเด้อตู้
คล้ายๆสิเป็นนั่นพะโล้กับแม่นพะโล้พี่รุ่น
ห่วย
มันเป็นกึ่งกลางครับอันที่อัน อันคือยังกับไส้หมอกก๋วยเตี๋ยวไหม
โอ้
ก๋วยเตี๋ยวไก่ไหม
เดี๋ยวไปรุ่นซิมกันเลยสิบอกนำช่วงนี้บ่ทันซิมได้บ่
มันห้อง
บ่ปุ๋ยบ่ได้
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเด้อจ้ะ
ไก่ต้มโคก
เฮ็ดเฮ็ดลองเบิ่ง
แม่ม
อืม
ฟังบ่คักว่าไก่ต้มเค้กก็มีตูน
อันมาเถิด
เป็นไงอะ
ครั้งแรกจ้ะ ครั้งแรก
แม่นอยู่
แค่ก๋วยเตี๋ยวไก่บ่
แม่นอยู่เบา
ห่วยให้มันมีอันอะไรสมุนไพรลงไปมันนั่นเป็นพะโล้ไก่เลย
แม่น
ให้มันมี
แต่กินกับข้าวเจ้าแซ่บเนาะ
ห่วยเข้าตาหมดแล้ว
แต่กับข้าวเหนียวก็สิบ่อยู่เด้อทางอิ่ม
อันนี้สมพักเด้อพี่น้อง
มื้ออื่นไก่เด็ด
บ่แม่นว่ากินผักกาดแห้งเด้อ
สมตอน
สมตอนอีสาน
น้ำจิ้มมัน
ตุนตุนลูกของเขาว่าสั่งจ้ะ
นี่อยู่ลองเสียเลย
หลายขาขาดตะกลับแล้วว่ะ
กินตำหุ่งกับ
แซ่บไปอีกแบบนึงเนาะ
แม่น
แบบนี้ที่ได้เฮ็ดซ้ำอยู่จ้ะ
แซ่บ
จำไก่เนี่ย
มาเด้อเบาแอร์นาฬิกากระสือทาเราเด้อ ผมก็ยอมแล้ว
บ่มาไปเอง
อืม บ่มาเรายอมคืนเด้อผม
คือสีได้เนี่ยได้บ่กี้
เนาะ
แม่นใครคิดไว้ในใจเด้ มึงสิไปต้มซุปเบาอยากกินก็คิดไว้เรื่อยๆ
ได้แล้วเนี่ย
แม่น
หมดแดงว่าเป็นไข่หรือติฮะ เกลียดเขาออกละ
เจ้าของก็เป็นตั้ง
มันเพราะมันคนนั้นเพิ่นเอาไปพิมพ์ไปติดไว้ก่อน อันนี้ตู้แซ่บป่ะ
แซ่บ
จบเรียงพี่น้องเลย
ตอบสั้นๆง่ายๆว่าติ เดี๋ยวแซ่บคู่กันก็คือกับตำบักหุ่งนี่เข้ากัน
อืม
เข้มข้นเลย
เป็นน้ำจิ้มก็ได้เนาะ น้ำจิ้มมันซีฟู้ดหรือว่า
อืม
เปรี้ยวหวานนะหลุมปูดหลุมปูดลงมา
แซ่บ
พริกไทยดำคือมันในบักง่าจน
พริกไทยดำด้วยไหม
เชื่อ
แม่นว่าไม่น่ายาบ่
สงสัย
หอมเด้อ
แซ่บหลายทั้งกินทั้งไห้
เมื่อกี้เราหาหลักบกมุ่งสายเพิ่นมาสอนขูดเปียกออกขูดตำไปเพิ่น
ว่าหากินยากได้ซุมื้อ
ก็กินแล้วขมหน่อยแม่แซ่บนะ
แต่ว่ากี่อยู่หน้าเฮาก็มีอยู่แต่ว่ามัน ทำลายหมดเลย
พักไปทางโค้ง
มีแฟนคลับโทรมาบอกเขาอยู่
หืม
ว่าให้เอาตะปูตอกลงกลางหาดมันทางใต้ดิน
ขุดขึ้นยังตอบบ่
จะเป็นหน่วยดกว่า
อันว่าขุดขึ้นมันจะบ่จักว่ากลางหาดมัน ขุดเหงามันขึ้นมาก่อน
ที่อยู่
นั่น
หาหาด
เพิ่นเพิ่นบอกให้ตอกเงามันบ่มีตัว คันกลางห้างมือสิบ่ได้ลกคือเบาปุ๋ยวานบ่
แม่น
เงานั่นล่ะเขาเอิ้นหาก
โอ้
ก็เป็นหาดอยู่หม้องใดแล้ว
แม่นเงา
ตอกลงใส่หักมาครัว
แม่น
โอ้โห
ตะปูดอกนึง
มันบอกว่าตะปูสามมันตะปูสี่
บ่
ม่วงเรียบสังกะสียินบ่
เพิ่นบอกแต่ว่าตะปู
เด็กน้อยไงเอาน็อตมาเมียนมาลงติ
เฮ็ดให้เด็กน้อยกินคือสิมาคักเนาะ
หอยแต่ผู้ใหญ่ก็ยังว่า
นี่ยังว่าอยู่นี่
อาหารเต็ม เด็กน้อย
คิดว่าแม่น้องไผไปพุ่นยังได้ก็สิพอแท้
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะ
นะพอเฮ็ด
ไปเฮ็ดให้น้องไอกิน
แม่นบ่
พอเฮ็ดส่วน
เมนูบ่ยากนะ
คิดนี่คือคิดว่าสิเฮ็ดให้น้องไผ่กินกันเด้
เฮ็ดง่ายๆแหม
ว่าก็เป็น
กันแซ่บปานนี้เตี้ย
ไปต้มให้น้องไอกินอยู่
เพราะว่าบ่มีแนวปรุงแนวอื่นเลย
โคกขวดเดียวบกได้ได้เลยจ้ะ
ไปว่าเจ้าเฮ็ดกับน้องไผบ่ได้ไปได้พ่อโคกดอกขวดนึงจงไว้จักหน่อยนะจงไว้จักหน่อยแน่ท่านบ่สมว่า
ยงโคกไปสกินน้ำ
น้ำสไปซ์น้ำเป๊ปซี่เป็นไงฮะ เป็นสิคือกันนี่บ่
ต้มสไป
เด็ดเดี๋ยวเนาะ
ไก่ต้มสไปไปซั่นติ
บรรลุนเฮาไก่ปูเสี่ยงนี่กัน
เราขาวไปในไปรุ่น
เอาไก่ปูเสี่ยงนี่ยังบรรลุน
ไอ้ปูเสียงต้มต้มเหล้าขาว
ไก่ต้มเหล้าขาว
เด้อ
ต้มได้แต่เหล้าขาว
มันสิยังบ่ล่ะอันไก่ต้มไก่
โอ้มันเสีย
โยกอยู่สิบ่
อยู่จังหน่อยแน่จังหน่อยแน่คือเด้อโคก
ปัญหาปัญหามันคือจังซี่
เหล้าขาว
แต่ว่ามันไฟมันสิระเบิดนะ
โอ้
มันสิระเบิด
ใส่ใส่เหล้าบ่ได้
แอลกอฮอล์
แม่นแม่น
อืม
ว่าเขาก็
แต่ว่าใส่เบียร์ได้เด้ปู่
หืม
ใส่เบียร์ได้
ใส่เบียร์ได้เขาปิดฝาเอาเนาะ
ใส่เบียร์ได้เด้
กินอะไร
แม่ยิ้มเลย <laughs> เจียงหน่อยแหน่
มันก็ใส่เบียร์สองแก้วถวายหมอสองแก้ว เอาแม่นี่ดีได้หรอ
มูนั่นไปใส่บัดนี้เจียว
เออแม่นางไงจงอันโคกไว้เจ้
ถวายหมอตัวสองแก้ว เอาคือเลยล่ะ
บอกเจ้าที่เจ้าทางมันตัวเตี้ย
เอาที่เจ้าเอาเบียร์มาแล้วก็สิหาไก่มาก็ได้
เจ้าที่เพิ่งเครื่อง
ตอนเดี๋ยวพ่อข้าวกิ้งเลยจ้ะ
กินข้าวไงไม่ถูกมันเปื่อยดีอยู่
เจ็บเนาะ
เนี่ย คือนอสาแล้วนอคำกลนะ
เข้ากันกับตำหู ก่อนเดี๋ยวเด้อบัดนี้ แม่นแนว
อันนี้กินได้
เป็นให้เด็กน้อยกินแซ่บคักจ้ะ
มันแซ่บเลยน้ำมันเลย
อืม
เดี๋ยวเรายังหรอก
เพราะฉะนั้นก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องที่ตามที่ชมครับ ที่ตามมากๆครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องโชคดีความสุขเจ็บจะขายจนครับหลับด้วยสุขสุขคนครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า